คนละครึ่งพลัสถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เพิ่ม 1,700 บาท วิธีลงทะเบียน คนละครึ่งพลัส 2568 เงื่อนไข สิทธิประโยชน์ใหม่ใช้จ่ายได้ตอนไหนเช็คที่นี่ นายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันรัฐบาลจำเป็นต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในวันที่ 29 กันยายน 2568 เพื่อเร่งเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายสำคัญโดยเฉพาะโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจคนละครึ่งพลัสให้ทันภายในปีงบประมาณ 2568 ซึ่งจะสิ้นสุดในวันที่ 30 กันยายนนี้ รัฐบาลมีเวลาเพียง 4 เดือนจึงต้องเร่งทำงานอะไรที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองเราทำทั้งหมดถ้าไม่เร่งงบจะตกไปซึ่งเราก็เตรียมตัวไว้แล้วไม่ปล่อยให้โครงการหลุดมือแน่นอนนายอนุทินกล่าว ด้านนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าโครงการคนละครึ่งพลัสเตรียมเสนอเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนตุลาคมโดยตั้งเป้าเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนและใช้สิทธิ์ได้ภายในปลายเดือนตุลาคมหรือล่าสุดไม่เกินต้นธันวาคม คนละครึ่งพลัสเน้นกระตุ้นเศรษฐกิจพร้อมปฏิรูปฐานราก โครงการคนละครึ่งพลัส https://www.prachachat.net/general/new-1888314 มีแนวคิดหลัก2ด้านคือ 1. ส่งเสริมวินัยการคลังและการเข้าสู่ระบบภาษีโดยผู้ที่อยู่ในระบบภาษีจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าผู้ที่อยู่นอกระบบ Advertisement 2. ยกระดับผู้ประกอบการรายย่อยผ่านการ reskill และ upskill พร้อมส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลขยายตลาดและเชื่อมโยงข้อมูลกับสถาบันการเงินเพื่อเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้น นายเอกนิติกล่าวว่าโครงการนี้จะใช้งบเดิมให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดโดยไม่เพิ่มการขาดดุลเรากระตุ้นเศรษฐกิจให้เร็วแต่ไม่เพิ่มภาระการคลังพร้อมวางหลักฐานเศรษฐกิจระยะยาวให้ผู้ค้ารายย่อยเข้มแข็งขึ้น จัดสรรงบ 60,000 ล้านบาทเร่งช่วยประชาชนพักหนี้เกษตรกร นายภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่างบประมาณปี 2568 ที่ยังคงเหลือกว่า 60,000 ล้านบาทจะถูกจัดสรรเพื่อดำเนินโครงการคนละครึ่งพลัสและภารกิจเร่งด่วนอื่นๆโดย กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 13 ล้านคนจะได้รับวงเงินเพิ่มจาก 300 บาทเป็น 2,000 บาทใช้งบราว 22,000 ล้านบาท ประชาชนทั่วไปได้รับสิทธิตามเงื่อนไขโครงการจำนวนสิทธิ์รวม 20 ล้านราย อีกส่วนจะใช้งบปี 2569 เพิ่มเติมประมาณ 25,000 ล้านบาท งบที่เหลือประมาณ 35,000 ล้านบาท เตรียมนำไปชำระหนี้กไก่สอเสือและดำเนินโครงการพักหนี้เกษตรกร โครงการคนละครึ่งเฟส 1 จะเริ่มต้นในช่วงต้นเดือนตุลาคมโดย ผู้เสียภาษีจะได้รับสิทธิ์ 2,400 บาท ประชาชนทั่วไปได้รับ 2,000 บาท ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเพิ่มจาก 300 บาทเป็น 2,000 บาท วิธีลงทะเบียนคนละครึ่งพลัส 2568 ประชาชนสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่าน 2 ช่องทางได้แก่ เว็บไซต์ www.konlakrung.com แอปพลิเคชัน เป๋าตัง ต้องผูกกับ G-Wallet และเติมเงินก่อนใช้งาน ขั้นตอนติดตั้งและใช้งานแอป เป๋าตัง 1. ดาวน์โหลดจาก App Store https://www.apple.com/th/app-store/ หรือ Google Play https://play.google.com/store/game?th รองรับ Android 9 0 และ iOS 15.0 2. ค้นหาแอป เป๋าตัง แล้วกดติดตั้ง 3. เปิดแอปและยินยอมการจัดการข้อมูล 4. เตรียมบัตรประชาชนถ่ายรูปบัตรกรอกเบอร์มือถือรับรหัส OTP 5. ยืนยันตัวตนได้ 2 วิธี กรุงไทย Next https://krungthai.com/th/content/personal/paotang เข้าสู่ระบบกรอกรหัสรับ OTP ตั้งพิน สแกนใบหน้า สแกนหน้าตั้งพินเปิดใช้งาน Face Touch ID 6. ยอมรับเงื่อนไขการใช้งานรอระบบตรวจสอบหากสำเร็จจะแสดงการ์ด G-Wallet บนหน้าจอ